แต่วันนี้อยากจะมาแบ่งปันมากครับว่าห้าเหตุผล ที่เอมสตาร์น่าสนใจนะประการแรกนะครับเราลองมาดูว่า เหตุผลแรกเลยนะที่เอมสตาร์เนี่ย น่าสนใจ คือเอมสตาร์เนี่ยผ่านทุกสถานการณ์ทุกวิกฤตมาได้ เราเอะใจสักนิดไหมฮะว่าทำไมธุรกิจ ที่ชื่อว่าธุรกิจเครือข่ายผู้บริโภคธุรกิจที่เราเคยอาจจะเคยรังเกียจว่าเป็นธุรกิจขายตรงเนี่ยจะเกิดสถานการณ์ใดๆขึ้นก็ตามไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กนะจะเป็นสถานการณ์ที่เกิดจากภายนอกที่ควบคุมไม่ได้หรือแม้กระทั่งสถานการณ์ภายในที่เกิดขึ้นเช่นมีการเปลี่ยนค่ายย้ายขั้วของผู้นำในธุรกิจหลายๆครั้งแต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำไมเอ็มสตาร์ผ่านวิกฤตมาได้จนถึงปัจจุบันและที่สำคัญที่สุดเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นนะครับแต่ปัจจุบันธุรกิจเอ็มสตาร์เนี่ยผ่านวิกฤตต่างๆมาเยอะแยะมากมายนะอาคารสำนักงานก็เปิดใหม่ ทุนจดทะเบียนในการสร้างธุรกิจก็ขยายจากยี่สิบล้านกลายมาเป็นสามร้อยล้านณปัจจุบัน นะครับแสดงว่าธุรกิจเอ็มสตาร์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องราวของการที่เป็นเรื่องบังเอิญที่ผ่านทุกสถานการณ์ทุกวิกฤตมาได้นะครับแต่เป็นสิ่งที่เอ็มสตาร์มีความพร้อมในทุกด้าน คำว่าธุรกิจเอ็มสตาร์โตได้อย่างต่อเนื่อง คำถามโตได้อย่างต่อเนื่องมันคืออะไรฮะเนื่องจากธุรกิจเอ็มสตาร์เนี่ยเราสังเกตเอาเหตุผลง่ายๆเลยสินค้ามีการซื้อซ้ำใช้และหมดไปของใหม่ซื้อหมดของหมดซื้อใหม่และธุรกิจนี้ไม่ตันอย่างแน่นอนครับคำว่าไม่อิ่มตัวไม่ตันคืออะไร เราจะสังเกตเห็นว่าไม่ว่าคนจะเป็น generation ไหนตั้งแต่ยุค baby boomer อย่างที่บอกไปนะฮะก็เป็นคนที่ชอบที่จะดูแลสุขภาพอยู่แล้วคนในยุค baby boomer มีกำลังซื้อชอบดูแลสุขภาพเพราะฉะนั้นถ้าสินค้าดีเขาก็ซื้อซ้ำครับเงื่อนไขของการเข้าสู่ธุรกิจเอ็มสตาร์เนี่ยง่ายๆเลย อาจจะเป็น Gen X Gen Y หรือแม้กระทั่ง Gen Z ที่กำลังจะทดแทน Gen Y ขึ้นมาณปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าคนเหล่านี้เป็นคนหนึ่งที่ชอบมีไลฟ์สไตล์ที่ไม่ชอบที่จะไปทำงานประจำนะครับและทุกคนขอให้อายุตั้งแต่สิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไปก็สามารถเข้ามาร่วมธุรกิจเอ็มสตาร์ในฐานะนักธุรกิจเอ็มสตาร์ที่มีโอกาสเป็น เจ้าของกิจการมีกิจการเป็นของตัวเองได้แล้วเหตุผลที่สามที่ธุรกิจเอ็มสตาร์น่าสนใจณปัจจุบันนะครับ Trend Health and Beauty วันนี้รูปแบบธุรกิจโมเดลธุรกิจของเอ็มสตาร์ก็คือรูปแบบที่เรากำลังทำเรื่องราวของสุขภาพและความงาม นะครับและมันเป็นเทรนด์ของโลกเลยดังนั้นนะและเทรนด์ของโลกที่เอ็มสตาร์มีเอ็มสตาร์รู้ว่าว่าสินค้าเป็นที่ต้องการมากๆอยู่แล้วเอ็มสตาร์เลือกที่จะผลิตสินค้าคุณภาพสูงใช้แล้วเห็นผลจริง มันตอบสนองว่าว่าการที่สินค้า เอ็ม สตาร์ ดีๆของ เอ็ม สตาร์ เนี่ยอ่ะมันจะมีการซื้อซ้ำได้จริงนะครับแล้วใช้แล้วเห็นผลจริงนะครับอันนี้เทรนด์ เพราะนั้นถ้าไม่อยากตกเทรนด์นะมันคือเหตุผลเลยว่าข้อที่สามเนี่ย เอ็ม สตาร์ เป็นธุรกิจที่น่าสนใจ ข้อสี่ครับทำไม เอ็ม สตาร์ น่าสนใจเพราะ เอ็ม สตาร์ มีทีม support ที่ดี คำว่าทีม support คือมีผู้สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทนะครับที่ดี บริษัทมีวิสัยทัศน์ที่ดีมี vision นะครับคือมีมุมมองวิสัยทัศน์ที่บอกว่าจะสร้างธุรกิจเอ็มสตาร์ให้มาเป็นเครื่องมือของคนที่ต้องการโอกาสทุกคน พันธกิจของบริษัทที่บอกว่า จะนำเสนอและจะทำทุกวิถีทางที่จะทำให้เอ็มสตาร์นะมีความเป็นเลิศทั้งด้านสินค้าและด้านบริการ เพื่อจะทำให้ผู้บริโภคและนักธุรกิจของเอ็มสตาร์ประสบความสำเร็จได้รับบริการที่ดีที่สุดที่เป็นเลิศที่สุดจากบริษัทเอ็มสตาร์ในธุรกิจเอ็มสตาร์นะเนื่องจากผู้บริหารผู้ก่อตั้งบริษัทเอ็มสตาร์มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน มีกฎระเบียบจรรยาบรรณที่มั่นคงและโปร่งใส โลกเปลี่ยนไปนะครับรอบประชุมต่างๆเอ็มสตาร์วันนี้กับเอ็มสตาร์เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าต่างกันโดยสิ้นเชิง และมีความง่ายในการสร้างธุรกิจ ขึ้นเยอะมาก เช่นรอบประชุมที่เราจะมีทั้งรอบประชุมออนไลน์และออฟไลน์ เราสามารถเข้ามาใช้ระบบปฏิบัติการต่างๆ ที่เอ็มสตาร์จัดเตรียมไว้อย่างพร้อมสรรพนะ ต้องบอกว่าพร้อมมากๆครับเอ็มสตาร์มีความพร้อมทุกประการ นี่คือทีม support ที่จะเกิดขึ้น และที่สำคัญที่สุด นอกจากบริษัทแล้วอ่ะเราจะมีทีมงานของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็น upline ของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็น sideline ในกลุ่มธุรกิจของพวกเราที่ร่วมทำงานด้วยกันวันนี้นะฮะ อันนี้คือเหตุผลที่สี่ที่ เอ็ม สตาร์ น่าสนใจ แต่สิ่งหนึ่งวันนี้ที่ เอ็ม สตาร์ มีนอกจากสี่เหตุผลที่กล่าวมาแล้ว เอ็ม สตาร์ มีข้อห้าคือ เอ็ม สตาร์ มีแผน Star Matching ทู เช่นกันฮะ ที่ผมไปพิสูจน์และศึกษาเรียนรู้มาแล้วว่า เอ็ม สตาร์ กับแผน Star Matching ทู เนี่ยนะฮะ ยืนยันเลยว่าไม่ยุ่งยากเงื่อนไขน้อยที่สุด โปร่งใสจ่ายจริงและไม่มีเพดานของรายได้นะครับ เราเพียงแต่เป็นคนหนึ่งเข้ามาศึกษาเงื่อนไขว่าแค่เราสมัครฟรีเข้ามากับเอ็มสตาร์ แล้วเราเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนสถานะจากผู้บริโภคอะเข้ามาให้มีสิทธิ์ได้รับรายได้กับเอ็มสตาร์เนี่ยแค่ใช้สินค้าครั้งแรกกับเอ็มสตาร์นะฮะหลังจากนั้นในแต่ละเดือนรักษาสิทธิ์ในการรับรายได้กับเอ็มสตาร์เนี่ยก็หลักพันเช่นกัน ไม่มีการที่จะต้องใช้ทุนจำนวนเป็นหลักหมื่นหลักแสนเข้ามาทำแล้วเอาสินค้าเยอะๆไปขาย อันนั้นไม่ใช่แนวทางของเอ็มสตาร์เลยนะเข้ามาศึกษาแผน Star Matching ทู แล้วคุณจะรู้ว่านี่คือห้าเหตุผลที่ เอ็ม สตาร์ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ในชั่วโมงนี้ และที่สำคัญที่สุด วันนี้ถ้าเราใช้สินค้ากับ เอ็ม สตาร์ ด้วยเหตุผลที่ เอ็ม สตาร์ เนี่ยจะทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่สุขภาพดี เราจะ